สวัสดีครับผม สวัสดีลูกค้านะครับผมช่างโต้งนะครับผมลูกค้าตัวลำโพง Marshall ตัว Emberton เนาะที่ส่งมาซ่อมนะฮะ นี่ครับ อาการที่แจ้งมาในใบเนาะคืออาการช็อตดับนะฮะหลังจากนั้นก็เปิด ติดแต่ชาร์จแบตไม่เข้าขึ้นแค่3ขีด เปิดเสียงเกินครึ่งก็ดับโอเคนะครับผมนะอาการนะ เดี๋ยวผม test ให้ก่อนนะครับเบื้องต้นลอง test ดูก่อนดูอาการกันสักหน่อย เสียบสายชาร์จ โอเคนะครับผมนี่นะฮะสถานะชาร์จนะวิ่งต่อเนื่องนะกระแสนะครับไม่มีนะครับเป็นศูนย์เลยนี่นะฮะ กระแสชาร์จที่ช่องหนึ่งนี่นะครับเป็นศูนย์เลย นะครับ ไม่เข้าเลยโอเค ต่อไปลองเปิดเครื่อง อันนี้ยังไม่ได้ซ่อมเนาะนี่เรา test ก่อนนะฮะ test อาการเบื้องต้นก่อนว่าตรงกับที่เราแจ้งกันไหมอะไรอย่างนี้นะครับเนาะแล้วก็ดูผลว่าหลังจากที่เราซ่อมเสร็จมันแตกต่างกันไหมอะไรอย่างนี้นะครับ emberton โอเค เร่งเสียง โอเคนะครับผมเบื้องต้นประมาณนี้เนาะหลักๆก็มี2จุดนะที่ผมต้องดูให้เนาะคือเกี่ยวกับระบบชาร์จแล้วก็เกี่ยวกับการเร่งเสียงเนาะ โอเคครับผมนะของลูกค้าตัว Emberton เนาะหลังจากที่เราซ่อมเสร็จแล้วเนาะก็มา test กันนะครับผมตัวนี้นะ test ชาร์จ test อะไรนะฮะดูอาการนะฮะเบื้องต้น นี่นะฮะ นี่นะครับ โอเคนะครับเปิดได้นี่นะครับชาร์จนะฮะกระแสชาร์จมาแล้วนะครับผมนี่นะฮะ นี่นะฮะกระแสชาร์จมาแล้วนะครับ 1.5 1.6 นะครับ นะฮะ สถานะวิ่งต่อเนื่องนะครับผมนะฮะ กระแสมาแล้วนะครับ ตอนแรกเป็นศูนย์เลยนะฮะมันก็เลยชาร์จไม่เข้าเนาะ โอเคเดี๋ยวไปเปิดเพลงนะครับ ได้แล้วเมื่อกี้เราเร่งไม่ได้เลยนะแค่พยายามเร่งมันก็แบบไปแล้วนะครับตอนนี้ได้แล้ว โอเคนะครับผมนะฮะเบื้องต้นอ่ะส่วนตัวผมว่าจบแล้วเพราะว่าการนี้เราเจอบ่อยนะครับเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเพื่อความมั่นใจเนี่ยเดี๋ยวเปิดทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งนะฮะชั่วโมง2ชั่วโมงดูอาการนะครับเดี๋ยวเปิดไปด้วยชาร์จไปด้วยลองดูนะครับดูอาการนะครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่มีปัญหาแล้วจบแล้วนะฮะเช็คตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวให้แอดมินส่งงานให้นะครับผมนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับนะฮะสวัสดีครับ